สนุกสนานของเขาค่ะ You want another one? Go money go go go. ตัวน้อยๆว่ายน้ำเก่งค่ะ พโยนใหม่ไปเขาก็สิเป็น ว่ายเอากลับมาเขาก็สิ ไปว่ายน้ำ เก็บกลับมาให้เขาโยนให้ใหม่ ก็กลายเป็น เรียบร้อยเราก็พักผ่อนนิดหน่อยก็พาออกมาย่างค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเสเบิงค่ะ บรรยากาศ นี่คือบรรยากาศ ทางเฮาย่างเนาะค่ะนะพี่น้องเนาะ บางคนก็มีการมาออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหนองน้ำสำหรับ ก็สิมีหนองน้ำน้อยๆพ่อค่ะ พโยนใหม่ไปเขาก็สิเป็น ว่ายเอากลับมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Yeah, let's go. ดีๆ เอามากลับมานี่ลูก มาจ้ามาจ้า นี่แล้วค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้ค่ะ ถ้าเขาโยนใหม่เข้าไปเขาก็สิ ไปว่ายน้ำ เก็บกลับมาให้เขาโยนให้ใหม่ ก็กลายเป็น สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงวันอังคารเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มสิสองทุ่มแล้วค่ะทางนี้ ดีๆ เอามากลับมานี่ลูก มาจ้ามาจ้า นี่แล้วค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้ค่ะ ถ้าเขาโยนใหม่เข้าไป นางชอบค่ะ ก็ต้องซื้อของเล่นยากด้วยค่ะพี่น้อง หาหัก บางคนก็มีการมาออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหนองน้ำสำหรับ ก็สิมีหนองน้ำน้อยๆเพราะมันก็สิเป็น เป็นฟาร์มฟาร์มวัวค่ะ ฟาร์มวัวเพื่อให้คนมาเดินออกกำลังกายเดินย่อยอาหารยามมื้อแลงค่ะ พโยนใหม่ไปเขาก็สิเป็น ว่ายเอากลับมาเก่งนี่พี่น้อง เก่งก็อายอีก นี่แหละค่ะ ความสุขของเรา สิฉลาดพโยนใหม่ไปเขาก็สิเป็น ว่ายเอากลับมาเก่งนี่พี่น้อง เก่งก็อายอีก นี่แหละค่ะ ความสุขของเรา ไอ้ น้องหมาที่ย่าง ได้กินน้ำแล้วก็ได้ว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะคลายร้อนกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นั่นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Yeah, let's go.
นางชอบค่ะ ก็ต้องซื้อของเล่นยากด้วยค่ะพี่น้อง หาหัก สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงวันอังคารเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มสิสองทุ่มแล้วค่ะทางนี้ไทยน้องหมาที่ย่างได้กินน้ำแล้วก็ได้ว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะคลายร้อนกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องนี่ความสนุกสนานของเขาค่ะอยู่วันนะวันก็มันนี่ก็ก็ก็ตัวนี้น้อยว่ายน้ำเก่งเรียบร้อยเราก็พักผ่อนนิดหน่อยกับผ้าออกดีๆเอามากลับมานี่ลูกมาเจ้ามาเจ้านี่แล้วค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้ค่ะเอาโยนไม้เข้าไปไม่เอาน้ำขางทางนี่แหละค่ะพี่น้องความหัวดีของบักอายเนาะค่ะเนาะคนอะคนใหญ่นี่ตัวตัวอายนี่มันก็สิเป็นเป็นฟาร์มฟาร์มวัวค่ะฟาร์มวัวเพื่อให้คนมาเดินออกกำลังกายเดินย่อยอาหารยามมื้อแลงนางชอบค่ะ ก็ต้องซื้อของเล่นยากด้วยค่ะพี่น้อง หาหักนางชอบค่ะ ก็ต้องซื้อของเล่นยากด้วยค่ะพี่น้อง หาหักดีๆเอามากลับมานี่ลูกมาเจ้ามาเจ้านี่แล้วค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้ค่ะเขาโยนไม้เข้าไปเขาก็สิไปว่ายน้ำเก็บกลับมาให้เขาโยนให้ใหม่ก็กลายเป็นเรียบร้อยเราก็พักผ่อนนิดหน่อยกับผ้าออกเขาโยนใหม่ไปเขาก็สิเป็นวายเอากลับมาไม่เอาน้ำขางทางนี่แหละค่ะพี่น้องความหัวดีของบักอายเนาะค่ะเนาะคนอะคนใหญ่นี่ตัวตัวอายนี่เรียบร้อยเราก็พักผ่อนนิดหน่อยกับผ้าความสนุกสนานของเขาค่ะอยู่วันนะวันก็มันนี่ก็ก็ก็ตัวนี้น้อยว่ายน้ำเก่งความสนุกสนานของเขาค่ะอยู่วันนะวันก็มันนี่ก็ก็ก็ตัวนี้น้อยว่ายน้ำเก่งมันก็สิเป็นเป็นฟาร์มฟาร์มวัวค่ะฟาร์มวัวเพื่อให้คนมาเดินออกกำลังกายเดินย่อยอาหารยามมื้อแลงบางคนก็มีการมาออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหนองน้ำสำหรับ ก็สิมีหนองน้ำน้อยๆพอ เรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนนิดหน่อยก็พาออก พาโยนไม้ไปเขาก็สิไป วายเอากลับมาแล่นเนาะค่ะเนาะ ภารกิจพาลูกมายางค่ะพี่น้อง สองทุ่มทางดีก็แดดดีดีเด้อค่ะมื้อนี้ สอง เรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนนิดหน่อยก็พาออก ดีๆเอามากลับมานี่ลูก มาเจ้ามาเจ้า นี่เนาะค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้ค่ะ เอาโยนไม้เข้าไปไม้เอาน้ำขางทางนี่แหละค่ะพี่น้อง ความหัวดีของ บักอายเนาะค่ะเนาะ คนอะคนใหญ่นี่ ตัวตัวอายนี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงวันอังคารเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มสิสองทุ่มแล้วค่ะทางนี้เก่งนี่พี่น้อง เก่งก็อายอีก นี่แหละค่ะ ความสุขของเรา ไม่เอาน้ำขางทางนี่แหละค่ะพี่น้อง ความหัวดีของ บักอายเนาะค่ะเนาะ คนอะคนใหญ่นี่ ตัวตัวอายนี่ออกมาย่างค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเสียเบิ้งค่ะบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศ ทางเฮาย่างเนาะค่ะนะพี่น้องเนาะ แล่นเนาะค่ะเนาะ ภารกิจพาลูกมาย่างค่ะพี่น้อง สองทุ่มทางดีก็แดดดีดีเด้อค่ะมื้อนี้ สอง คนก็มีการมาออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหนองน้ำสำหรับ ก็สิมีหนองน้ำน้อยๆเพราะความสนุกสนานของเขาค่ะอยู่วันนั้นวัน ก็มันนี่ go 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 ตัวน้อยๆว่ายน้ำเก่ง คนก็มีการมาออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหนองน้ำสำหรับ ก็สิมีหนองน้ำน้อยๆเพราะค่ะ พาโยนไม้ไปเขาก็สิเป็น วายเอากลับมาชายสุดที่รักของเรานะคะนุ่นก็ลูกสาวค่ะ เลิกการมาสี่โมงแลงกับมาพักกินข้าวกินน้ำชายสุดที่รักของเรานะคะนุ่นก็ลูกสาวค่ะ เลิกการมาสี่โมงแลงกับมาพักกินข้าวกินน้ำ เรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนนิดหน่อยก็พาออก น้องหมาที่ย่าง ได้กินน้ำแล้วก็ได้ว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะคลายร้อนกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นั่นนะคะ เงินเดือนมัน Yeah, let's go ค่ะ พาโยนไม้ไปเขาก็จะเป็น วายเอากลับมา สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงวันอังคารเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มสิสองทุ่มแล้วค่ะทางนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงวันอังคารเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มสิสองทุ่มแล้วค่ะ ทางนี้ทำไมเอาน้ำขางทางนี่แหละค่ะพี่น้อง ความหัวดีของบักอายเนาะค่ะเนาะ คนอะคนใหญ่นี่ โตโตอายนี่ไม่เอาน้ำขางทางนี่แหละค่ะพี่น้อง ความหัวดีของบักอายเนาะค่ะเนาะ คนอะคนใหญ่นี่ โตโตอายนี่ไม่เอาน้ำขางทางนี่แหละค่ะพี่น้อง ความหัวดีของบักอายเนาะค่ะเนาะ คนอะคนใหญ่นี่ โตโตอายนี่เก่งนี่พี่น้อง เก่งก็อายอีก นี่แหละค่ะ ความสุขของเรา เรียบร้อยเราก็พักผ่อนนิดหน่อยกับผ้าออกค่ะสุดที่รักของเรานะคะนุ่นก็ลูกสาวค่ะ เลิกงานมาสี่โมงแลงกับมาพักกินข้าวกินน้ำเงินเดือนวัน Yeah, let's go. เรียบร้อยเราก็พักผ่อนนิดหน่อยกับผ้าออก